สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมาให้โปรแกรมการเงินภาคพิเศษกับทุกคนที่ได้ฟังค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ ขอบ
ขอบคุณจากใจ
อาบน้ำกันหรือยัง
สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่ง
รักทุกคนนะลูกนะ
ดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน
รู้สึกถึงเรื่องราวดีๆ
คำเดียวเท่านั้น
ฟังเพลงนี้แล้วก็โปรแกรมนะคะ
คือคำว่า ขอบคุณ
เงินมากมายมหาศาลที่ พร้อมจะรับใช้เราค่ะ
ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง
แม่รักทุกคนนะลูก
ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย
มองภาพเงินที่ครูให้ไว้นะคะ
แท
ที่โปรแกรม
น
ใครมีชุดเครื่องนอนสั่งความรวยนะคะ
ด้วยคำว่าขอบคุณ
ชุดนอน ทั้งชุดที่นอนขึ้นเตียงเลย
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า
ที่มันแรงกล้า
ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ซาบซึ้ง อิ่มเต็มในหัวใจค่ะ จักรวาลหรือพระเจ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพรักค่ะ ต่างพร้อมอำนวยอวยพรให้กับพวกเราทุกคน เราคือพลังมหัศจรรย์ของจักรวาลแห่งนี้ค่ะ และจักรวาลแห่งนี้ พร้อมสนับสนุนเราทุกคนค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
แม่รักลูกฉันใด ครูก็รักพวกเราทุกคนฉันนั้นนะคะ ครูเชื่อว่าพวกเราได้พลังพิเศษจากเพลงนี้ที่ครูเองบรรจงแต่งแล้วก็บรรจงร้องนะคะ จากหัวใจของครูนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะโปรแกรมพิเศษเกี่ยวกับการเงินนะคะครูอยากให้เรานึกถึงปาฏิหาริย์นะคะที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเรา ปาฏิหาริย์ที่เราเองเคยผ่านเรื่องราวร้ายๆปาฏิหาริย์ที่เราเองสามารถเอาชนะปัญหาหรืออุปสรรคมาได้อย่างมากมายค่ะ เราผ่านมันมาได้ด้วยพลังอันยอดเยี่ยมของตัวเราเอง ดังนั้นพวกเราทุกคนค่ะ คือปาฏิหาริย์ของโลกใบนี้ เราเคยผ่านปัญหาการเงิน ที่มันยุ่งยากมันเหนื่อยมันท้อ แต่วันนี้ เราตื่นรู้แล้ว เราเจอทางสว่างแล้ว เราได้เจอปาฏิหาริย์แล้วลูก ขอบคุณกันค่ะ
ขอบคุณ
พิมพ์ขอบคุณต่อเนื่องมาลูก
ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่
พิมพ์ต่อเนื่องด้วยหัวใจของพวกเราทุกคนค่ะ
เรื่องราว
ขอบคุณจากก้นบึ้งของหัวใจ
แรงใจไปต่อ
ขอบคุณ ด้วยพลังแห่งความรักและความศรัทธาค่ะ
คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัส ก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้
ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร
จากวันนี้เราจะยินดี
เปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ครูรักพวกเราทุกคนนะ
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่บันแรงกล้าความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
ซาบซึ้ง อิ่มเอมในหัวใจค่ะ วันนี้ร่างกายทุกส่วนของเรา ยังคงสร้างปาฏิหาริย์ให้กับ ร่างกายของเรานั้นทำงานด้วยระบบอัจฉริยะค่ะ พวกเขาเหล่านั้นล้วนสร้างพลังมหัศจรรย์ จนทำให้พวกเราได้หล่อหลอมเป็นพลังร่วมกัน เรารักจักรวาล และจักรวาลพร้อมสนับสนุนทุกคนค่ะ ขอให้เรา ปิติสุขในหัวใจ พิมพ์ขอบคุณมา
ขอบคุณจากใจ
เงิน เป็นเรื่องง่ายค่ะ หากเราสร้างในหัวใจ ทุกอย่างมันง่ายไปหมดลูก ฟังเพลงที่ครูถ่ายทอดไปแล้วเราพิมพ์ขอบคุณไปนะคะ
เติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธาจะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา
ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่
ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมาชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธารา
เพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
จงอยู่ในความซื่อสัตย์ จงอยู่ในพลังแห่งความรัก จงอยู่ในพลังแห่งความมั่งคั่งเหลือเฟือ จงเชื่อใจในจักรวาล จงเชื่อใจในตัวเอง ขอให้เราทุกคนนอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เพราะเราทุกคนคือปาฏิหาริย์สำหรับโลกใบนี้ค่ะ รักนะ